สวัสดีค่ะทุกคนคุยหลังเกมกับ Mookji กลับมาอีกครั้งนะคะ จบไปแล้วสำหรับเกมใน match week ที่ ยี่สิบห้า ของ Manchester United นะคะ แล้วก็เป็นชัยชนะ สาม แต้มในบ้านนะคะ คาริกไม่คาบ้านนะ ชนะรวด สี่ นัดติดเลยนะคะสำหรับนัดนี้ก็คือเอาชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ โดยนัดนี้เนี่ยสเปอร์เหลือ สิบ คนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้างเนาะ เริ่มกันที่ line up กันก่อนเลยนะคะ ทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยภายใต้การคุมทีมของไมเคิล คาริกนะคะ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เนาะ โกนะคะเซเนลาเมนเหมือนเดิม หลัง สี่ ตัวก็จะมีดาโลนะคะแฮร์รี่แม็กควายลิซันโดมาติเนส แล้วก็ทางซ้ายเป็นเจชอนะคะลูคชอ กลางเราก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ คาเซมิโร่คู่กับไมนูนะคอบบี้ไมนู ตัวรุกหลังหน้าเป้านะคะ จะมีอามัดเดียโลทางขวา ตำแหน่งหมายเลขสิบเป็นบูโน่นะ แล้วก็ทางซ้ายเป็นไบรอันเนมโบโมนะ แล้วก็หน้าเป้านัดนี้เป็นคุนยานะ รายชื่อเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าการเล่นตำแหน่งการยืนอะไรเงี้ยจะสลับสลับหมุนหมุนกันไปเนาะ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ทางฝั่งสเปอร์เนี่ย โทมัสแฟรงค์เลือกใช้แผน สี่ สาม สาม นะ คือในกราฟิกตอนแรกเนี่ยจะขึ้นเป็นหลัง สาม ใช่ไหม แต่ว่าตอนยืนเล่นจริงเนี่ยยืนเป็นหลัง สี่ เนาะ หลัง สี่ ตัวของเขานะคะ ก็จะมีเกรย์ มีโรเมโรนะ ฟันเดอร์เฟน แล้วก็ทางซ้ายเป็นอูโดกี้นะ กลางเขานะคะก็จะมีคอนเนอร์กาลาเกอร์ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมานะ แล้วก็ลงเล่นไปได้ไม่กี่นัดเองนะคะ ก็เล่นดีนะก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคนที่มีข่าวกับแมนยูด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มานะ ไปอยู่สเปอร์แล้วเนาะ แล้วก็ถัดมาเป็นชัวปริญญานะ แล้วก็ปามาตาซาเนาะ กองหน้าเขานะคะก็จะมีโอโดแบร์นะคะทางขวาแล้วก็ซีมงทางซ้าย แล้วก็หน้าเป้าเป็นโซลันกี้นะ นี่ก็คือ line up ของสเปอร์ คืออย่างที่เราพูดไปตั้งแต่ก่อนเกมนะคะว่าสเปอร์เนี่ยประสบปัญหากับผู้เล่นอาการบาดเจ็บเยอะมากนะคะ เป็น สิบ คนเลย เพราะฉะนั้นตัวที่จัดมาเนี่ยถ้าพูดถึงตัวสำรองเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็พอจะจัดได้อยู่ แต่ว่า สถานการณ์เรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าทางสเปอร์เท่าไหร่นะ เริ่มเกมมานะคะ ไม่ถึงนาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีโอกาสได้ทักทายกันก่อนเลยนะคะ เอมโบโมได้ยิงในกรอบเขตโทษนะคะ เป็นการที่บูโน่เนี่ยแทงบอลมาให้เนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นประตูอะไรนะคะ แค่เกือบ สิ่งที่เห็นนะคะ ตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย คือแมนยูก็เล่นเร็วทำเร็วนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่เล่นบุกนะ แล้วก็เล่นเร็วแน่นอนนะ ถ้าเราไปมัวช้าอยู่เนี่ยเล่นกับสเปอร์ไม่ได้นะคะ คือถ้าเราโดนเราเจอทีมที่เล่นเร็ว โดนบีบเร็วเราก็ต้องออกบอลเร็วนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่แมนยูต้องปรับตัวรู้อยู่แล้วนะว่าสเปอร์ต้องมาไม้นี้นะคะ ช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นเกมเปิดเนาะ สเปอร์เองก็ไม่ได้มาตั้งรับอยู่แล้ว เล่นบุกนะคะ เขาก็มีช่วงเวลาที่ เล่นดูดีกว่าแมนยูบ้างนะคะ แมนยูก็มีบางจังหวะที่ได้บุกอะไรเงี้ย มันก็สลับกันไปมาค่อนข้างสูสี ทางฝั่งสเปอร์เนี่ยก็จะขึ้นเกมโดยเฉพาะทางอูโดกี้เนี่ยเยอะนะคะทางซ้ายเนาะ ส่วนแมนยูเองก็มีจังหวะที่เกือบจะได้ประตูหลายลูกนะคะ ของเอมโมโมเนี่ยก็มีลูกข้ามคานนิดนึงไปอีกลูกนึงนะคะ แล้วก็ วิคาริโอเซฟ ลูกยิงไกลของคาเซมิโร่ระยะ สามสิบ หลา อันนั้นก็อีกจังหวะหนึ่งเนาะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคุนย่าวอลเล่เกือบเข้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าออกนอกกรอบไปนิดนึงอย่างเงี้ย คือมันจะมีจังหวะแบบเกือบๆอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆตลอดครึ่งแรกเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นในครึ่งแรกของแมนยูวันนี้นะก็คือ แมนยูอะรู้ว่าต้องเจอกับสเปอร์ใช่ไหม แล้วมันเหมือนจะมีความกดดันไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหมนะ เหมือนแบบ เล่นแบบไม่ได้ไม่ได้เหมือนนัดที่เจอซิตี้กับอาร์เซนอลนะแบบที่เราเป็นรองนั้นคือเราไม่กดดันอะไรเลย แต่พอเจอกับทีมที่ เล่นเร็วเล่นบีบแบบเนี้ยแบบที่สไตล์สเปอร์เล่นอย่างเงี้ยหรืออย่างแม้กระทั่งนัดที่เจอกับฟูลแลมอ่ะก็เหมือนแมนยูจะกดดันมากกว่าปกตินิดหน่อยนะคะ อาจจะเล่นในบ้านด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็กดดันทำให้บางจังหวะเนี่ยมันขาดขาดเกินเกินไปหน่อยนะคะ จ่ายบอลสั้นไปบ้างจ่ายบอลเสียบ้างเงี้ยวันนี้เห็นบ่อยบ่อยกว่านัดที่แบบเล่นกับซิตี้กับอาร์เซนอลนะคะ แต่ถามว่ามันมันจนแย่เลยไหมอ่ะเล่นเสียบ่อยจนมัน เป็นแบบเล่นไม่ดีไหมอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ นิดหน่อยเท่านั้นที่มันขาดไปนะคะ คือมันก็เลยทำให้ไอ้จังหวะที่เราทำเกมเนี่ยมันไม่ได้ smooth เท่าไหร่ แต่ก็พอพอจะสู้ได้อยู่นะ จุดที่มันเปลี่ยนเกมจริงๆเนี่ย มันคือนาทีที่ ยี่สิบเก้า ทุกคน ลูกนี้คือคริสเตียนโรเมโรอีกแล้ว โรเมโรนี่คือบ่อยมากนะคะกับลูกแบบนี้นะ โรเมโรเนี่ยพยายามจะเล่นบอลจังหวะ เลี่ยงหน้ากรอบเขตโทษตัวเองนะคะ ก็เลยเลือกที่จะเข้าบอลอันตราย เข้าบอลแบบแบบเปิดเปิดปุ่มใส่ข้อเท้าคาเซมิโร่นะ ตอนแรกภาพไม่ชัดก็อาจจะรู้สึกว่าหุยใบแดงโดยตรงเลยเหรอใช่ไหม แต่พอมาดูภาพช้าคือแบบเต็มเต็มข้อเท้าแบบลง สมมตินี่เป็นข้อเท้าลงงี้เลยแบบเต็มเต็มเลยนะคะ ก็แน่นอนใบแดงโดยตรงนะคะ ดูมุมไหนก็แดงนะ ลูกแบบเนี้ย ซึ่ง ไมเคิลโอลิเวอร์ก็ให้ใบแดงโรเมโรก็จะต้องถูกแบนไปอีกหลายนัดนะสามนัด ทีนี้ จริงๆแล้วอะเรามองว่าลูกเนี้ยโรเมโรไม่ควรเล่นอย่างนี้เลยอะ เพราะอะไร เพราะว่าสเปอร์อยู่ในสถานการณ์ที่ มันมีปัญหาหลายอย่างค่ะ คือสเปอร์มีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ แล้วโรเมโรเนี่ยก็เป็นกองหลังตัวสำคัญ ซึ่งการที่โรเมโรจะได้ลงไม่ได้ลงเนี่ยมันมีผลกับกับทีมอ่ะ มันมีผลกับชัยชนะของสเปอร์ได้เลยอ่ะ เพราะว่าเรา ตัวโรเมโรเองเนี่ย คือเขาเขาทำเขาเป็นกัปตันด้วยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เป็นกองหลังด้วย แล้ว นัดเนี้ยก่อนจะลงอ่ะ ยังต้องมารอลุ้นอยู่เลยว่าโรเมโรจะฟิตไหวลงลงเล่นไหวไหมอะไรไหมอ่ะ แล้วมาเล่นแบบนี้นะคะ พอโดนใบแดงโดยตรงไปเนี่ย โดนแบนไปอีกหลายนัด แล้วสเปอร์ก็ choice ในการจัดตัวน้อยอยู่แล้วอย่างเงี้ย น่าปวดหัวแทนแฟรงค์นะ <laughs> เวลาเจอนักเตะเล่นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าตั้งใจไม่ตั้งใจนะ แต่ว่าพอมันหลังจากเหตุการณ์นั้นนะเขาก็เดินไปดูอาการคาเซมิโร่หลายครั้งเหมือนกันเนาะ แต่นั่นแหละ คือเรื่อง คือถ้าจะว่าไม่ตั้งใจอะแต่โรเมโรก็มีจังหวะผิดพลาดแบบเนี้ยหลายนัดแล้วนะคะ ตั้งแต่ดูมาเนี่ยคือประจำคนนี้ประจำเลยเล่นแบบนี้ตลอดนะ เออน่าหงุดหงิดแทนเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าแฟนสเปอร์ดูจังหวะแบบนี้แล้วแบบรู้สึกยังไงอะแต่ถ้าเราเป็นแฟนสเปอร์เราคงรู้สึกหงุดหงิดนะ อพอคือสถานการณ์อะมันก็คงเข้าทางแมนยูแหละ เพราะสเปอร์เหลือสิบคนใช่ไหมแต่ใจหนึ่งเรากลัวคาเซเจ็บเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็ย่ำเข้าไปเต็มเต็มเท้าเลยนะ ลูกนี้ไม่น่าเล่นนะ พูดจริงๆนะ เป็นใบแดงก็ทำให้สเปอร์เหลือสิบคนนะ ออพอเหลือสิบคนเนี่ยแน่นอนกระทบกับแผนของแฟรงค์อยู่แล้วนะคะ ตอนแรกก็ทำแผนมา เกือบคือมีหลายจังหวะที่สูสีสู้ได้เลยนะ แต่พอเหลือสิบคนเนี่ยด้วยสถานการณ์เราก็ต้องปรับตัวนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวก็คือแฟรงค์เนี่ยที่จะถอดวิลสันโอโดแบร์ออกนะคะ แล้วก็ส่งดรากูซินลงมาแทนเนาะ เป็นเกมที่สเปอร์จากที่ว่าเล่นสูสีสูสีอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ต้องปรับตัวเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดนะ รับไปก่อน ถ้าจังหวะไหนที่แมนยูบุกก็รับให้แน่นแล้วก็รอสวนนะ พอเรื่องแมนยูเนี่ยได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นใช่ไหมคะ แมนยูเองก็อย่าว่าไป <laughs> คือ เราก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นแล้วแพ้มาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้แมนยูก็เคยเจอกับทีมที่เหลือสิบคนนะคะ แล้วก็แพ้มาแล้ว หนึ่งศูนย์ กับเอเวอร์ตันนะ แต่ว่าสิ่งที่มันต่างออกไปนะ คือสถานการณ์ นัดนั้นกับนัดนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน นี่คือ the new Man U เพราะฉะนั้นจะมาคาดหวังว่าเราจะแพ้เนี่ยอาจจะยังก่อนค่ะ นัดนี้เนี่ยหลังจากที่โรเมโรโดนใบแดงไปนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเพียงแค่ประมาณ เก้า นาทีถึง สิบ นาทีประมาณนี้นะคะ แมนยูก็ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ ลูกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นลูกแบบคลุกคลิกจับพลัดจับผลูหลุดเข้าไปอะไรไม่ใช่นะคะ เป็นลูกที่ซ้อมมาลูกสูตรนะคะ จากลูกเตะมุมเนาะบรูโน่นะคะ เปิดเตะมุมมาจากฝั่งซ้ายนะ แล้วก็คอบบี้เมนูวิ่งตัดเข้าเสาแรกนะ แล้วก็ส่งบอลต่อมานะคะ สกิดบอลย้อนหลังกลับมาให้เอมโบโม แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำหนักอะไรมากมายนะคะ ทิศทางถูกต้องแล้วก็มีช่องพอดีลูกบอลนะคะ ยิงเข้าไปแบบพอดิบพอดีบรูโน่ เอ้ย เอมโบโมนะคะ นิ่งมากลูกนี้นะ แล้วก็เป็นการได้ประตูขึ้นนำแบบตั้งแต่ครึ่งแรกนะ แมนยูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ พอขึ้นนำหนึ่งศูนย์ก็สถานการณ์อะไรที่มันสูสีสูสีมันก็เหมือนจะเล่นง่ายขึ้นใช่ไหมทุกคน หลังจากนั้นนะคะ พอจบครึ่งแรกไป ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้น สเปอร์เนี่ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆ คือตอนแรกอะนึกว่าได้ หนึ่งศูนย์ จะแบบ เอ้ย สบายๆ ใช่ไหมสเปอร์เหลือสิบคนด้วย เรานำแล้วด้วยอะไรอย่างงี้ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าสเปอร์ไม่ได้ยอมแพ้นะคะ สเปอร์เนี่ยก็คือ สู้อยู่ พยายามรับก็รับให้เหนียวนะคะ แล้วก็รอจังหวะสวนกลับสวนกลับอยู่หลายครั้งนะคะ แต่ว่าแมนยูเองเนี่ยก็ยังทำเกมของตัวเองได้ดีนะคะ มีจังหวะที่อามัดเนี่ย ได้ยิงด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็โดนจับล้ำหน้าไปอะไรเงี้ยคือสร้างสรรค์โอกาสยังทำเรื่อยๆนะแมนยูเล่นเหมือนเดิม เล่นสไตล์เดิมทำเหมือนเดิมนะคะทางฝั่งของสเปอร์ก็มีลูกได้ลุ้นหลายลูกนะอย่างลูกของซาบิซิมงเงี้ยก็เฉี่ยวเสาไปนิดเดียวนะลูกนั้นก็เกือบได้เกือบได้ประตูแล้วนะคะมีลุ้นอยู่นะ แต่สุดท้ายปัญหาของสเปอร์ก็ ยังคงอยู่คือสเปอร์อะอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นเกมเนาะว่ามีปัญหาเรื่องผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บหลายคนหลายตัวก็ไม่ได้สมบูรณ์รอเช็คฟิตก่อนลงเลยอะไรเงี้ยนัดนี้เนี่ยอูโดกี้ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ยก็โดนเปลี่ยนออกตอนครึ่งหลังด้วยนะคะแล้วก็ส่งดาวรุ่งลงมาแทนเนาะชื่อโซซ่าดาวรุ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเกมก็เป็นของแมนยู มากขึ้นละกันใช้คำว่ามากขึ้นละกันคือ ลุคชอกับดาโลก็มีโอกาสได้ยิงนะคะแต่ว่าก็เอ้ยมีจังหวะแบบจะเรียกจุดโทษอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเนาะมีคุณย่าได้ยิงนะคะแต่ว่าก็ถูกจับล้ำหน้าไปอะไรเงี้ยคือแมนยูอ่ะมีแบบเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ได้ลูกสองสักทีซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่เรามองว่าพอพยายามจะทำพยายามจะทำแล้วลูกสองไม่มาสักทีอ่ะ อีกในนึงมันคือเรากดดันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะตราบใดที่ประตูที่สองยังไม่มาคือเราก็ยังไม่ได้สบายใจขนาดนั้นนะเพราะว่านำอยู่ลูกเดียวเองแล้วก็บอลสิบคนสิบเอ็ดคนอ่ะถ้าเล่นสิบคนไม่ได้แปลว่าจะชนะไม่ได้อย่างที่เราบอกไปมันเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ใช่แค่แมนยูนะที่แพ้ทีมสิบคนนะคะ วิลล่าก็เคยแพ้นะเพราะฉะนั้นอ่ะคือมันมีวิธีเล่นอยู่เล่นสิบคนให้สู้ได้มันทำได้อยู่นะถ้าสเปอร์แบบรับแน่นๆอย่างเงี้ยแล้วแมนยูเจาะไม่เข้าเจาะไม่เข้าพอสเปอร์สวนทีแล้วสเปอร์มีความเร็วอ่ะสวนทีแล้วตูมอย่างเงี้ยมันน่ากลัวนะคะ อย่างหนึ่งที่เราขัดใจแมนยูในวันนี้นะที่ตอนที่สเปอร์เหลือสิบคนแล้วเราได้ หนึ่งศูนย์ แล้วแต่ประตูที่สองมาช้าจังเนี่ยคือเรารู้สึกว่าอันนี้ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะหรือว่าหรือว่าแบบคิดว่ามันต้องเล่นแบบนี้แหละอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์คุยกันได้นะแต่ส่วนตัวเรามองว่าเรามีผู้เล่นเยอะกว่าใช่ปะ สิ่งที่เราอยากจะเห็นนะคือการเล่นที่มันดูฉีกพื้นที่ออกไปให้มันกว้างกว่าเนี้ยคือสมมุติว่าคือถ้าเราจะเจาะเข้าแบบ ตรงๆเนี้ยสเปอร์มันก็ซ้อนสองแถวอะรับสิบคนใช่ปะเป็นแพ็คอะเจาะมันก็เจาะไม่เข้าถ้าจะทำแบบจะเล่นแบบชิ่งบอลกันอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่เขาอะจะแย่งบอลได้แล้วเขาก็จะสวนกลับใช่ปะแต่ว่าส่วนตัวเราเลยมองว่าถ้าเล่นให้ฉีกอะไปซ้ายทีไปขวาทีอย่างเงี้ยอะไปซ้าย บีบใช่ไหมแน่นอะโยนไปขวาคือตัวเขาเหลือน้อยกว่าการที่เขาจะวิ่งมาวิ่งมาบีบซ้ายขวาซ้ายขวาเท่ากันกับเราอะมันทำได้ยากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นฉีกอะพื้นที่มันเยอะใช่ไหมคะเราก็จะพอเขามาบีบฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีพื้นที่ให้เราเจาะเข้าไปมันก็จะเข้าทำได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าแมนยูอะไม่ค่อยเห็นละกันตอนที่นำหนึ่งศูนย์แล้วแล้วก็สเปอร์เหลือสิบตัว แต่ว่าถามว่าที่แมนยูเล่นอ่ะมันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่าเกมรับอะไรก็ยังทำได้ดียังช่วยกันได้นะคะไม่ได้เสียประตูด้วยแค่ว่ามันยังลูกที่สองมันมาช้าหน่อยอืมหลังจากที่อึดอัดอึดอัดลูก หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นมานะคะอึดอัดอึดอัดอยู่สักพักหนึ่งนะคะสุดท้ายช่วงเกือบจะจบแล้วนะคะคือท้ายๆเกมแล้วเนี่ยแมนยูก็ได้ประตูที่สองสักทีค่ะลูกนี้เนี่ยเป็นลูกเปิดจากด้านข้างนะคะของดาโลไอโลน้องรักนะคะเปิดบอลเข้าไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าโดนหัวเชสโก้ไหมนะดูเหมือนจะไม่โดนแต่ว่าบางมุมก็เหมือนโดนนะแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่สอดเข้ามาทำประตูก็คือบรูโน่ เฟอร์นันด์นะคะกัปตันทีมของเราปิดกล่องเลยคือจบแน่นะคะนำไป สองศูนย์ เลยจริงๆหลังจากนั้นอ่ะมีจังหวะที่แมนยูเกือบจะได้ลูกสามหลายจังหวะนะคะจังหวะของเอมโบโมจังหวะของเชสโก้ พูดถึงเชสโก้แหละคือลูกที่มันแบบโหม่งนะคือเบามากเบาเหมือนส่งคืนนะเชสโก้ทำอะไรอ่ะคือ ไอ้หนูหน้าเป้าเนี่ยคือไม่ได้เลยนะน้ำหนักไม่ได้เลยเหมือนส่งคืนจริงๆไม่ได้ไม่ได้โหม่งทำประตูอ่ะโหม่งส่งคืนโกอ่ะ ลูกนั้นไม่ได้เลยนะเสียดายอยู่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะยังไงก็มีสองลูกนะคะ สองศูนย์ เก็บคลีนชีทได้แล้วเนาะก็จบไปนะจริงๆช่วงท้ายเกมเนี่ยเอ่อ เฟตเอ่อมีส่งเฟชเชอร์ลงไปด้วยไทเลอร์เฟชเชอร์นะของคาริกก็ส่งลงไปแป๊บหนึ่งนะ ตอนแรกนึกว่าจะส่งไอ้นี่ดาวรุ่งอะเชเลซี่นะเสียดายอยากเห็นนะเพราะว่าน้องก็กล้าเล่นเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะนี้เป็นเฟชเชอร์ลงไปนะสุดท้ายก็จบไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะคะแมนยูเอาชนะสเปอร์ได้ ซึ่งถ้าพูดถึงนะคะนัดที่เอาสเปอร์นัดนี้เนาะ ถือว่าเป็นชัยชนะเหนือสเปอร์นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่ง ฟังดูนานนะทุกคนแต่ว่าถ้าเรามองตามความเป็นจริงเนาะก็ไม่แปลกอะไรนะเพราะว่า คือ แมนยูเราก็รู้กันอยู่ว่าในช่วง ช่วงให้หลังมาเนี่ย a few year เนี่ยแบบ สองสาม ปีมานี้อะ แมนยูเล่นไม่ดีนะแล้วก็ผีเข้าผีออกบางนัดนึกจะชนะก็ชนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเล่นไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นสถิติอะไรพวกนี้มันไม่เข้าทางแมนยูอยู่แล้วนะคะในช่วง แบบ head to head ห้านัดหลังสุดหรืออะไรเงี้ยมันแมนยูก็มักจะแพ้อยู่แล้วอะมันไม่ได้บอกอะไรนะเพราะว่ายุคใหม่ของแมนยูเพิ่งจะเริ่มยุคนี้นี่นะคะยุคของคาริกเนี่ยแหละที่จะ มาดูกันได้เออมาวัดกันตรงนี้ละกันนะคะไอ้ที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วๆกันไปเนาะ แมนยูนะคะยืดสถิติได้เป็นชนะสี่นัดติดต่อกันเออเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะคะที่ชนะติดต่อกันยาวเท่านี้นะเพราะว่าเราไปเก็บมาหมดแล้วทุกคนใครที่แบบสถิติไม่หยุดใช่ไหมเราไปหยุดเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยเหลือเป็นเราแทนเนาะยึดอันดับสี่ไว้แบบเหนียวแน่นอืมซึ่งหลายๆคนก็จะมองว่าไม่ใช่หรอกไม่เอาหรอกแค่ที่สี่นะคะเล็งไปถึงที่สามที่สองแล้วนะเพราะว่าถ้าดูตารางคะแนนตอนนี้เนาะ แมนยูอยู่ที่สี่ก็จริงนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนแอสตันวิลล่าเตะเนาะก็มีสะดุดเสมอเนาะทำให้แต้มเนี่ยห่างกับแมนยูเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นนะคะ ถ้าใครพลาดไปอีกนัดหนึ่งสมมติว่าวิลล่าแพ้สักนัดหนึ่งแมนยูชนะเนี่ยแต้มก็เท่ากันแล้วนะ เพราะฉะนั้นคะแนนมันใกล้กันมากแมนยูก็เลยมีสิทธิ์ที่จะลุ้นแบบอาจจะที่สามที่สองนะ ที่สองเนี่ยต้องรอดูแมนซิตี้ด้วยนะว่าซิตี้เตะวันนี้เนาะเจอกับ ลิเวอร์พูลนะเป็นบิ๊กแมตช์นี่ก็ต้องมารอดูว่าใครจะได้แต้มไปหรือว่าจะแบ่งแต้มกันอะไรยังไงอันนี้ต้องดูก่อนนะ แต่ว่าถามว่าแมนยูมีสิทธิ์ลุ้นที่สามที่สองไหมมีนะคะ เพราะว่านัดที่เหลืออยู่เนี่ยก็เหลืออยู่อีกหลายนัดเหมือนกันเนาะอันนี้เพิ่งจบนัดที่ ยี่สิบห้า ไป เราเตะกัน สามสิบแปดนะก็เหลืออีกตั้ง สิบสาม นัดทุกคนคือ สิบสาม นัดนี่มันเกิดอะไรขึ้นได้หมดนะคะ แล้วก็ด้วยฟอร์มปัจจุบันที่แมนยูเนี่ยกำลังร้อนแรงอยู่ ส่วนทีมอื่นนะก็มีสะดุดกันบ้างอะไรบ้างนะ มันก็เลย ไม่แปลกที่แฟนผีหลายๆคนนะคะ จะคาดหวังว่าเราอาจจะขยับขึ้นไปอีกนะ อาจจะไม่ได้อยู่แค่ที่สี่ อาจจะขึ้นไปที่สามหรือที่สองได้ไหมอะไรเงี้ย ต้องมารอลุ้นกันเนาะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราขอปิดด้วยสถิติที่แบบมันน่าชื่นใจกันหน่อยทุกคนคือ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราลงคลิปไปมีน่าจะรุ่นน้องนะเขาเขาเรียกเราว่าพี่ค่ะ น่าจะมีน้องคนนึงมาคอมเมนต์ถามเนาะว่าอ่าแฟร์เป็นเหมือนชอบใครมากที่สุดในทีมแมนยูตอนนี้ในชุดปัจจุบันนะนักเตะคนไหนที่เราชอบมากที่สุด เราก็จริงส่วนตัวนะคะ คือถ้าถ้าถามว่ามันมีใครที่แบบชอบระดับเป็นตำนานเลยไหมอะทุกวันนี้อาจจะยังไม่มีขนาดนั้น แต่ว่าถ้าต้องเลือกหนึ่งคนในชุดตอนเนี้ยคือเราจะเลือกบูโน่นะ คือบูโน่เนี่ยครบเครื่องมากที่สุดแล้วนะคะ มีทั้งเลือดแมนยูเล่นทุ่มเทมากนะคะ แกวิ่งแบบเมื่อคืนนี้วิ่งจนหมดอะวิ่งจนเหนื่อยอะวิ่งแบบเหมือนไปดีดอะไรมาไม่รู้อะบูโน่นะเมื่อคืน แล้วก็ skill ส่วนตัวก็ดีมากนะคะ การแบบความสามารถอะ ความสามารถส่วนตัวบูโน่อะอย่างที่เราชมไปในหลายคลิปคือแบบระดับโลกได้เลยนะคะ จังหวะสร้างสรรค์โอกาสอย่างเงี้ยเวลาเล่นคือโอเคแหละบูโน่เล่นเสี่ยงอยู่แล้วถ้ามีจังหวะจังหวะไหนให้วัดได้อะบูโน่จะวัดไปเลยนะคะมันอาจจะมีพลาดบ้างถ้าพลาดก็เสียบอลก็ช่วยกันบีบคืนมาอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันประสบความสำเร็จอะมันก็คือการสร้างสรรค์โอกาสอีกครั้งหนึ่งนับไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเงี้ยบูโน่เล่นแบบนั้นนะ แต่ว่าเราจะติดนิดนึงคือบูโน่ขี้บ่นไปหน่อยนะส่วนตัวนะคะอันนี้แค่นิดเดียวคือ แกแบบอาจจะด้วยภาระการเป็นกัปตันเนี่ยบางครั้งเพื่อนไม่รู้ใจอ่ะวิ่งไม่ถูกช่องไหนอาจจะมีติดบ่นบ้างนะคะแต่ว่าช่วงหลังมาเนี้ยการควบคุมการบ่นของบูโน่ดีขึ้นมากนะคะเพราะฉะนั้นบูโน่ก็เลยเป็นนักเตะที่เราชอบที่สุดในทีมตอนนี้นะ ส่วนนัดนี้อ่ะบูโน่ก็ทำได้ดีเหมือนเคยนะคะรักษามาตรฐานได้ดีมาก บูโน่นะสถิติในนัดนี้นะคะพอรวมกับ สถิติที่ประตู ทำประตูในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมทุกคน อันนี้มันไม่ใช่แค่ประตูปิดกล่องนะ แต่มันเป็นประตูที่ถูกนับเข้าไปในสถิติส่วนตัวของบรูโน่ด้วยเนาะ จากข้อมูลในเกมนี้นะคะ คือบรูโน่เนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครบ สองร้อย ประตูพอดี ซึ่งใน สองร้อย ประตูนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นทำประตูได้เองเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสี่ ประตู แล้วก็เป็นแอสซิสต์อีก เก้าสิบหก แอสซิสต์นะ จากการลงเล่นทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ นัดในทุกรายการนะคะ ด้วยสถิตินี้เนี่ยถ้ามองย้อนไปในพรีเมียร์ลีกก็จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ทำได้ดีกว่าทำได้เร็วกว่าเนาะก็คือเวลูนี่ทำสถิติครบ สองร้อย ไปเนี่ยใช้เวลา สองร้อยเก้าสิบห้า เกมอืม มีแค่เวลูนี่ที่ทำได้ดีกว่าในตอนนี้นะบรูโน่เป็นอันดับสองนะคะ แล้วก็อันนี้มันไม่ใช่ คือเรามองว่ามันไม่ใช่แค่สถิติส่วนตัวของบรูโน่เนาะว่าโอ้ยบรูโน่เจ๋งบรูโน่ทำได้ดีอะแต่บรูโน่เนี่ยทุกคนอย่าลืมไปนะว่าบรูโน่อะผ่านยุคโค้ชมาหลายคนมาก การที่บรูโน่ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีแบบเนี้ยไม่ว่าจะเล่นให้กับโค้ชคนไหนอะแต่สถิติส่วนตัวดีแบบนี้นะคะมันคืออ่าความสามารถนักเตะโดยแท้เลยอะคือเนื้อแท้บรูโน่แบบสุดยอดนะคะ คุ้มมากกับที่ซื้อมานะ เป็นนักเตะที่ ลงทุนถูกต้องมากนะคะ world class จริงๆ คนนี้ ยิ่งไปกว่านั้น พอพอเราเห็นสถิติส่วนตัวแบบนี้นะ มันทำให้เราเห็นว่า โค้ชเปลี่ยนแผนเปลี่ยนยังไงก็ตามนะ แต่บรูโน่เนี่ยยังเป็นศูนย์กลางเกมรุก ศูนย์กลางการทำเกมของแมนยูอยู่นะ ยิ่งไปกว่านั้นในเกมเดียวกับสเปอร์เนี่ยค่ะ เกมเดียวกันเนี้ยบรูโน่มีส่วนโดยตรงกับโอกาสยิงของแมนยูไป สิบสี่ ครั้ง แบ่งเป็นยิงเอง แปด ครั้ง แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนอีก หก ครั้ง ซึ่งจำนวนนี้มันมากที่สุดของผู้เล่นคนใดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในเกมเดียว สถิติดีมากนะ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพคือบรูโน่เป็นเหมือนสมองเกมรุกของแมนยูอ่ะ อืมแล้วไม่ใช่แค่คิดได้ แต่ทำได้จริงด้วย คือเป็นคนทำออกมาได้ด้วยอ่ะ คิดเร็วก็ว่าส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม แต่การที่ร่างกายมันทำตามความคิดได้เร็วแบบนั้นด้วยอ่ะ อันนี้คือเจ๋งมากนะ เราทุกคนคิดเหมือนกันไหมทุกคน ถ้าถ้าจะต้องเลือกนักเตะสักคนหนึ่งที่ที่ทุกคนชอบอ่ะ จะเป็นใครในชุดนี้นะ เอาขอชุดนี้ เพราะถ้าเป็นชุดอื่นอ่ะ เราพูดกันได้แบบโอ้โหมันมีหลายคนใช่ไหมทุกคน แต่ว่าถ้า scope ลงมาให้เหลือชุดเนี้ย เป็นทุกคนจะเลือกใครคะที่เป็นนักเตะในดวงใจตอนนี้อ่ะ อ่ะหลังจากชัยชนะนัดนี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มาดูภาพรวมใหญ่ๆกันบ้างนะ ภาพรวมนะคะก็คือชนะติดต่อกันในลีก สี่ นัดติดแล้ว เก็บเต็ม สิบสอง แต้มนะคะคาริกสุดยอดมากนะคะ เป็นครั้งแรกตั้งแต่กุมภาปี สองพันยี่สิบสี่ ยาวนานมากนะ ทำให้แมนยูนะคะ ตอนนี้ไม่แพ้ใครในลีกมา แปด นัดติดต่อกัน เป็นสถิติที่ดีที่สุดของสโมสรตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ของยุคนั้นก็คือลาฟลังนิกนะคะ ที่สำคัญเราหยุดสถิติ เรื่องไม่ชนะสเปอร์ในลีก หก นัดติดต่อกันนะ ถูกหยุดเอาไว้ที่นัดนี้ ทางฝั่งคนทำประตูกันบ้างนะ พูดถึงบรูโน่ไปเยอะแล้ว มาฝั่งไบรอัน เอมโบโมบ้างนะ ประตูนี้นะเป็นประตูที่ เก้า ของเขาในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นประตูที่ หก ในการเจอกันกับสเปอร์ คือ เรียกได้ว่ามากที่สุดในบรรดาทีมที่เขายิงใส่คู่แข่งทีมในทีมทีมหนึ่งในลีก เอาเป็นว่าถ้าพูดถึงเอมโบโมนะคะ แล้วก็ถ้าได้ยินว่าสเปอร์เนี่ย ขอให้รู้ไว้เลยว่าแกมียิง เป็นคนที่ยิงสเปอร์บ่อยมากจริงๆนะ สถิติส่วนตัวนะ ในขณะอ่ะ ไปดูฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างนะคะ สถิติทางฝั่งสเปอร์เนาะก็หลังจบเกมนี้นะคะ ก็ตอกย้ำวิกฤตเข้าไปอีก คือสเปอร์ไม่ชนะทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาเจ็ดนัดติดต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็สถิติเนี้ยก็เลวร้ายที่สุดของสโมสรนับตั้งแต่ปี สองพันแปด เลย ยาวอยู่นะ สองพันแปด ปีนี้ สองพันยี่สิบหก นานมากนะ ส่วนคริสเตียนโรเมโรคือจริงๆ เมื่อเมื่อตะกี้เราพูดไปแล้วเนาะว่าโรเมโรอ่ะเป็นนักเตะที่เล่นแบบเนี้ยบ่อย คือเล่นต้องใช้คำว่าอะไรอะเล่นเหมือนเล่นไม่ระวังปะแบบเข้าอันตรายอะเล่นแบบรู้อยู่แล้วว่าแบบนี้จะฟาวจะใบแดงอะไรเงี้ยเป็นนักเตะที่โดนใบแดงบ่อยนะ ที่เราพูดไปว่าแบบโรเมโรมักจะเล่นแบบนี้อะค่ะ คือเป็นคนที่เหมือนเขาเรียกอะไรอะเล่นไม่ค่อยระวังเล่นเล่นลูกไม่น่าเล่นอะจนจนมันทำให้ทีมแบบเสียเปรียบอะแบบโดน โดนเหลืองก็ก็ส่วนหนึ่งโดนแดงเนี่ยเยอะมากนะ อันนี้ไม่ใช่ความรู้สึกนะทุกคนอันนี้คือข้อมูลจริงๆมีสถิติจริงๆว่าเขาโดนบ่อยจริงอืมคนนี้นะคะคริสเตียนโรเมโรเนี่ยถ้านับใบแดงในนัดนี้เข้าไปด้วยนะก็จะเป็นใบแดงที่สองในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะซีซั่นเดียวกันเนี่ยโดนไปสองนะ คือตั้งแต่ย้ายมาสเปอร์คือเขาย้ายมาปีสองพันยี่สิบเอ็ดไหมสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ นับแต่สองพันยี่สิบเอ็ดมาจนถึงตอนเนี้ยโดนไปสี่ใบแดงแล้ว ซึ่งสี่ครั้งในพรีเมียร์ลีกนะ นับว่ามากที่สุดในบรรดาผู้เล่นสเปอร์ทั้งหมดแน่นอนยืนหนึ่งค่ะ แล้วก็ถ้าเทียบในช่วงเวลาเดียวกันนะช่วงเวลาที่เขาเล่นเนี่ย ตั้งแต่สองพันยี่สิบเอ็ดจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือมากที่สุด โดนแดงมากที่สุด จากเอ่อเขาเรียกอะไรผู้นำกบฏที่ที่แฟนยกย่องเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเล่นแบบเนี้ยคือคือเราไม่รู้ว่าแฟนแฟนสเปอร์จะรู้สึกยังไงเวลาที่ ที่โรเมโรทำแบบนี้อีกแล้วอะถ้าถ้าใครเป็นแฟนสเปอร์ได้มาดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราอะแล้วถ้ามีนักเตะที่แบบ เรายอมรับว่าเขาเล่นดีนะคะแบบว่าเป็นกองหลังที่เล่นดีคนนึงแต่ว่าถ้าเล่นดีแต่ว่ามีหลายจังหวะที่มันไม่น่าเล่นแล้วไปเล่นแล้วมันกลายเป็นทีมมันเสียเปรียบไปแบบเนี้ยจนมัน นัดเนี้ยจริงๆอะสเปอร์อาจจะไม่แพ้ก็ได้นะถ้าได้เล่นสิบ สิบเอ็ดคนเท่ากันนะเพราะมันก็มีจังหวะสูสีมากๆตั้งแต่ครึ่งแรกก่อนตอนที่เล่นสิบเอ็ดคนเท่ากันอะแต่พอเสียเปรียบด้วยจำนวนคนอย่างเงี้ยมันเล่นยากขึ้นอะ แล้วการที่นักเตะแบบเป็นแบบนี้บ่อยๆอะ นัดแต่ละนัดอะมันมันตัดสินอะไรได้หลายอย่างอะบอลสมัยนี้อะค่ะมันมันพลาดกันไม่ได้เลยมันแข่งกันสูสีสูสีอยู่อย่างเงี้ย แล้วสถานการณ์สเปอร์ตอนเนี้ย ยิ่งไม่ควรโดนแดงแบบเด็ดขาดเลยอะควรเล่นระวังอะเพราะว่า อย่างที่บอกคือผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมาก ไอตัวที่ลงได้ก็ไม่ได้ว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น บางตัวคือต้องเช็คฟิตยังยันวินาทีสุดท้ายอยู่อย่างเงี้ย แล้วมาโดนแดงไปแบบนี้นะคะ จำไม่ได้ว่าใครอีกคนนึงอะโดนเหลืองแล้วก็นัดถัดไปก็คือเหมือนสะสมใบเหลืองครบอะนัดถัดไปก็ไม่ได้ลงอีกเงี้ย คือสเปอร์มี choice ในการ จัดตัวผู้เล่นน้อยอยู่แล้วอะแล้วโรเมโรก็เป็นตัวสำคัญที่ปกติต้องถ้าถ้าแบบสมบูรณ์ไม่ติดอะไรต้องได้ลงอะเป็นตัวหลักอะ ไม่น่าเล่นแบบนี้นะคะ แล้วโดนแบนตั้งแบบสามนัดอะแล้วสเปอร์สถานการณ์ตอนนี้คืออยู่แบบ ไม่แน่ใจปัจจุบันอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วอะเพราะว่าไม่รู้ว่าจบ match week เนี่ยถ้าเตะกันครบทุกคู่อะจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะคะแนนสเปอร์ตอนเนี้ยใกล้โซนตกชั้นอะมากกว่าโซนหัวตารางซะอีกอะ มันก็เลยแบบเรารู้สึกว่านักเตะแบบเนี้ยไม่ควรไม่ควรเล่น เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจแหละ แต่มันก็บ่อยเกินไปจริงๆกับจังหวะแบบนี้นะคะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หรือว่าจะจะมองว่ามันเป็นแบบจังหวะเสี้ยววินาทีไม่ทันไม่ได้ระวังอย่างเงี้ยมันก็ มันก็บ่อยไปหน่อยอะ่ะอืมจังหวะนั้นคือตอนดู ดูเกมปกติอะดูเหมือนไม่แรงนะ แต่ว่าพอภาพภาพช้ามาโคซับเข้าไปคือแบบเต็มเต็มเลยแบบเนี้ย แดงโดยตรงแน่นอนนะอืม ไม่น่าเล่นเนาะคิดเหมือนกันไหม ลูกนัดนี้นะคะ ลูกนี้ไม่น่าเล่นเลย อ่ะ ผ่านไปนะ อันนั้นก็คือทีมคนอื่นนะ สุดท้ายก็คือสเปอร์เหลือสิบคนก็แน่นอนทีมเราได้เปรียบเนาะ เกมนี้นะคะ คือคำถามมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วทุกคน เพราะว่า อ่าอย่างที่เราเจอซิตี้ใช่ไหม ตอนเจอซิตี้จบเป็นนัดแรกของคาริกเนาะ คนก็จะทักว่า เฮ้ย ซิตี้อ่ะ เกมรับไม่ดี เราอ่ะ ฝีมือไม่ฝีมือยังพูดไม่ได้ ต้องรอดูก่อน ต้องรอดูเจออาร์เซนอลก่อน อาร์เซนอลของจริงใช่ไหม พอไปเจออาร์เซนอลเอ่อบางคนอาจจะมองว่าวันนั้นอาร์เซนอลเล่นไม่ดีบ้างละอะไรบ้างละใช่ไหมหรือแบบแมนยูอาจจะเก่งแต่กับทีมใหญ่ๆหรือเปล่า ถ้าไปเจอทีมที่รับลึกจะเล่นออกอยู่ไหมอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราเจอฟูลแลมใช่ปะซึ่งฟูลแลมก็โอเคไม่ได้รับลึกอะไรขนาดนั้น เพราะว่าฟูลแลมเน้นเล่นเป็นระบบเล่นเป็นทีมใช่ไหมคะ แต่แมนยูก็ยังผ่านมาได้อยู่ จนมาเจอสเปอร์นะคะ เกมเร็วที่หลายๆคนเป็นกังวลว่าแมนยูจะโดนหรือเปล่า เพราะว่าแมนยูมีตัวช้าหลายตัว คือถ้าเทียบตามตำแหน่งกันอะหลังเรากับมิดฟิลด์เราอะไรเงี้ย มีคนช้าอยู่ กลัวว่าจะไม่ทันหรือเปล่า สุดท้ายแมนยูก็ผ่านมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามของยุคคาริกเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ จากที่ว่าเดี๋ยวรอดูไปก่อน แบบเดี๋ยวก็จะกลับมาทรงเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่แล้วนะคำถามตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคาริกจะพาเราไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าทีมจะพังตอนไหนนะ แต่เป็นว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนทุกคน คือ แฟนแมนยูสามารถกลับมาดูแมนยูได้แบบมีความหวัง มากๆอ่ะ จากที่เราแบบ จิตใจห่อเหี่ยวทุกอาทิตย์ ตอนนี้คืออยากดูแมนยูเตะทุกอาทิตย์นะคะ สิ่งที่คาริกทำให้เราได้นะคือมันขนาดนี้เลยเนาะ แมนยูสิ่งที่เห็นได้ชัดนะคะ คือเล่นมั่นใจขึ้น มีความนิ่งมากขึ้น จังหวะเสียบอลก็ไม่ได้ตื่นอะไรนะคะ แล้วก็อย่างที่เราชมไปตั้งแต่คลิปก่อนเกมว่าพอเสียบอลอะแมนยูขยับทั้งผังคือช่วยกันเล่นเป็นทีมมากตอนนี้ จากที่แต่ก่อนนะ ถ้ากองหน้าทำบอลเสียเหรออ้าวไม่วิ่งทำบอลเสียก็เดิน ใครทำเกมรับก็รับไป ฉันรอบุกอย่างเดียวอะไรเงี้ย มันดูแยกๆกันนะ แต่ตอนเนี้ยที่เห็นก็คือเป็นทีมมากขึ้น ทุกคนสังเกตปะเห็นเหมือนกันไหมคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แมนยูเนี่ยคุมเกมได้ดีขึ้นนะ โครงสร้างเกมชัด นักเตะรู้ว่าจะต้องทำอะไรตอนไหนนะ ยืนตำแหน่งไหน เออ หรือว่ามันจะมีบ้างแหละที่อาจจะไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ แบบจังหวะการยืนแบบไม่ฉีกออกไป ไปยืนซ้ำตำแหน่งกันหรืออะไรเงี้ย มีบ้างแต่นิดหน่อย แบบ มีจุดให้พัฒนาอยู่ แต่ว่าถามว่ามัน ผิดพลาดเยอะเท่าแต่ก่อนไหมคือนี่คือคนละทรงคนละรูปเลยนะคะ ดีมากจริงๆ คาริกทำได้นะ เก็บชัยชนะสี่นัดรวด เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนัดหน้าว่าเจอเวสต์แฮมเนี่ยจะทำได้อยู่ไหมนะคะ คุณพี่คนนั้นเขาจะได้ตัดผมหรือยังเนี่ย เราดูกันนัดหน้าเนาะกับเวสต์แฮมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปคุยหลังเกมกับ Mookji เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะเกมเมื่อคืนพอใจกันหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะรู้สึกยังไงกับเกมเมื่อคืนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอ่าแล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันเลือกตั้งด้วยทุกคนอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ กับคุยหลังเกมกับ Mookji เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย